สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะอยู่ที่ Inglot นะครับ Central World นะฮะ อยู่ตรง Sephora นะครับ อยู่ที่ชั้น สอง นะครับ หาไม่ยากเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขามาตั้งเป็น pop-up นะครับ ซึ่งจะอยู่นะครับอีก หก เดือนนะครับ แน่นอนนะฮะ สิ่งดีงามนะฮะของ Inglot ที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของสีสันนะครับ แล้วก็ texture ที่มากมายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราแอบหลบไปก่อน เพราะว่าจริงๆมี palette พิเศษนะครับ เนี่ยเขากำลังจัด palette พิเศษนะครับ สาม palette ด้วยกันนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท แต่เขาขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เป็นการจัด palette ที่ว้าวมาก ชอบมาก เพราะว่าเป็น สาม ใน สาม โอกาสนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือนะครับ Daily Glow คือใช้ได้ง่ายๆนะครับในทุกๆวันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ Day to Night นะครับ คือใช้ได้ตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืนนะครับ แล้วก็มี Going Out นะครับ ก็จะเป็นแบบเข้มๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปงานนะครับ หรือว่าชอบแบบ Smoky Eye นั่นเองนะ เห็นป่ะ มีถึง สาม palette นะครับ แล้วก็สีดูนะครับ มี สิบ สีนะครับ และทั้งหมดเนี่ยปกตินะฮะผมซื้อเอง ห้าพัน บาท แต่เนี่ยเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยวางจำหน่ายแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ อยากได้ palette สีที่เรียกว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็มี texture ทั้ง matte ทั้ง shimmer นะครับ แล้วก็ glitter นะครับ มาดูกันได้เลยนะฮะที่ Inglot นะครับ Central World นะฮะ ชั้น สอง ตรงข้ามกับ Sephora ครับผม